บอกว่าตอนนี้จับมือกับบริษัทจีนอะไรก็ไม่รู้ นะครับ เราจะทำให้ฝุ่นหมดภายในสิ้นปีสิ้นเดือนหน้าหรืออะไรเอ่อปีหน้าหรืออะไรสักอย่างอ่ะ มึงศึกษากรุงเทพมาสองปี แล้วเป็นนโยบายแรกที่มึงเอามาใช้หาเสียงในการโปรโมทหลอกด้อม นะฮะ อ่ะนะครับผมนะฮะก็ นั่นแหละครับ ต้องได้ทำ ทุกคนต้องได้ทำทุกคนต้องได้บริหารทุกคนต้องได้ประจานตัวเองว่าเก่งไม่เก่งแค่ไหน นะการเคลียร์ใครก็แล้วแต่มันไม่ได้ยากอะไรนะครับแต่การปล่อยให้บริหารแล้วก็ให้ประชาชนเห็นเองเนี่ยอันนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ประชาชนได้เรียนรู้ความชิบหายไปพร้อมพร้อมกัน นะครับมาถึงนะฮะเรื่องของบิ๊กข้าวต้มนิดนึงนะครับผมนะฮะ <coughs> ก็บิ๊กข้าวต้มตอนนี้นะครับก็ไม่มีอะไรทำนอกจากการปั่นยอดผู้เสียชีวิตยังไม่จบ นะก็ยังปั่นต่อไปนะครับต้องการเอาชนะให้ได้ว่ายอดผู้เสียชีวิตมันต้องเป็นถึงพันคนให้ได้ นะฮะ บิ๊กข้าวต้มบอกว่ามีประชาชนจำนวนมากโทรมาถามถึงวิธีรับเงินเยียวยา ตนจึงศึกษาขั้นตอนด้วยตนเองและอาสาเป็นผู้ประสานงานแทนพร้อมระบุว่าผู้เสียชีวิตจำนวนหนึ่งถูกเผาหรือฝังไปแล้ว จึงต้องรวบรวมข้อมูลเองเพราะเกรงว่ารัฐบาลจะไม่นับยอดกลุ่มพวกนี้เข้าระบบเยียวยา น้ำมันเพิ่งลดมึงเอาเวลาไหนไปเผาวะ บิ๊กโจ๊กบิ๊กบิ๊กโจ๊กขอบคุณครับพี่ลิลินขอบคุณมากๆครับผมนะฮะขอบคุณพี่สาวสุดสวยนะฮะ น้ำมันเพิ่งลด ตอนบิ๊กโจ๊กพูดเนี่ยบทสัมภาษณ์เนี่ย มันอยู่ตอนที่หาดใหญ่น้ำยังไม่ลดเลย แต่น้ำมันกำลังเริ่มลด เขาพายเรือกันไปเผาแล้วเหรอครับ นะฮะ จนตอกแล้ว ตอนนี้ข้าวต้มเริ่มเละแล้ว ล่าสุดไม่พอครับผมนะฮะบิ๊กข้าวต้มครับเปิดเว็บครับนะฮะ เปิดเว็บรับแจ้งศพน้ำท่วม นะฮะ คือ แล้วมึงจะกรองยังไงว่าใครจะแจ้งข่าวเท็จข่าวไม่เท็จ แล้วมึงจะกรองยังไง สมมติมีคนเอายุทธปลอมเข้ามาแจ้งศพแจ้งศพมึงแค่ยุทธมึงคนเดียวก็สามสิบศพแล้วอ่ะ ใช่พี่หนุ่งหนิง คือรีบพูดไปน้ำยังไม่ลดเลยเอาศพไปเผาแล้ว มึงเผาตรงไหนวะ นะฮะตอนนี้ก็นั่นแหละครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เลยตอบกลับเลยบอกว่า คุณเอาใบคุณเอาใบบรณะมาเลยคุณเอาหลักฐานมาเลยเอาใบบรณะมาเลยนะฮะ เอามาวัดกันเลยว่ามีกี่ศพมีกี่ศพก็ว่าไป นะครับ เละครับตอนนี้บิ๊กข้าวต้มเละครับ เละเป็นข้าวต้มนั่นแหละฮะ เออเหมือนไม่มีอะไรอ่ะเหมือนไม่มีอะไร คือบิ๊กข้าวต้มฮะข้าวต้มมึงเอาทีละเรื่อง มึงเอาทีละเรื่องมึงไปแฉสแกมเมอร์มึงไปเล่นงานตำรวจมึงก่อน มึงมึงอย่าใช้นิสัยแบบลุงกะทิ ที่มึงปั่นไปเรื่อย นะฮะแตงโมยังไม่จบมึงมาลุมึงมาอ่า ลุงตู่อีกแล้ว ลังกาวียังไม่จบเลยบี้ไม่ถึงสุดเลยยังหาเหตุผลไม่ได้เลยมึงไปเรื่อง เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู ยังไม่จบมึงไปเรื่องอะไร หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบริหารจัดการน้ำท่วมอีกแล้ว นะฮะ เฮ้ยข้าวต้ม เริ่มเริ่มเละแล้วนะครับอย่าให้ข้าวต้มมันเละเป็นนะฮะเอออย่าให้มันเละเป็นเป็นสปีชีส์หนึ่ง จริงๆอ่ะมันเป็นอาหารที่ผมชอบกินนะฮะตอนเช้าๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะเออให้มันเป็นข้าวต้มเหมือนเดิมอย่าให้มันเละเป็นอย่างนั้น พูดถึงนะฮะเรื่องที่ทุกคนก็อยากจะรู้นะครับนะฮะยังไม่พ้นเรื่องน้ำท่วมนะฮะเป็นควันหลงนะครับก็คือนายกแป้น <coughs> นะฮะ ที่หลายๆคนก็นะครับสงสารแล้วก็เอ็นดูซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นผมที่ก็สงสาร นะฮะที่คุณชาดาเองก็ซัดกลางที่ประชุมว่า <coughs> ทำอะไรให้เสร็จแล้วก็ลาออกซะ นะครับ <coughs> คือเนี่ยต้องย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งนะครับนะฮะว่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้แป้นพลาดเนี่ยนะครับเพราะว่าหนึ่งหนึ่งเลยก็คือแป้นเป็นคนที่มีความมั่นใจมากตั้งแต่ปราศัยหาเสียงและโฆษณาตัวเองหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่แป้นกลัวก็คือเรื่องผลงานที่จะตกเป็นของคนอื่นหรือเปล่า จึงฉะกับอนุทินตั้งแต่วันแรกที่เจอเลย นะฮะแป้นฉะกับอนุทินตั้งแต่วันแรกที่เจอเลย นายกสาครนะฮะลงทุนซื้อเครื่องสูบน้ำเก้าร้อยล้าน และนายกแป้น ก็เสริมด้วยการล้างคลองทั้งหมดเมื่อสองเดือนที่แล้วเพื่อเตรียมรับมือกับน้ำท่วมความมั่นใจจึงสูงว่าเอาอยู่ ก็เลยไม่อยากให้ผลงานตรงนี้เกิดกับใครเพราะว่า ตัวเองเหมือนกับพร้อมรับมือได้แน่นอน นะฮะมีเครื่องสูบน้ำเก้าร้อยล้านนะฮะล้างคลองทั้งหมด เพราะเป็นสิ่งที่ตัวเองหาเสียงเอาไว้เตรียมรับมือกับน้ำท่วมกะว่าดอกนี้กูได้คะแนนเสียงแน่ๆ ฉากอนุทินเรื่องข้อมูลข้อมูลต่างๆบอกว่าเอาอยู่ ไม่มีปัญหา รัฐบาลไม่ต้องมายุ่งไปอยู่ไหนก็ไปอยู่ไป นะครับ แป้นที่เป็นลูกน้องธรรมนัสเนี่ยนะครับนะฮะ ตอนนายกไปก็ฉากกับนายกเพราะว่าแน่นอนว่าฐานเสียงดีไม่กลัวใครอยากโชว์ว่าตัวเองเก่งเพื่อปูทางไปการเลือกตั้ง คงจะกลัวว่าคุณอนุทินจะได้นายกเอ้ยจะได้คะแนนนิยมหรือเปล่า พอน้ำมาแรงครับ ทีนี้ฮะก็เลยต้องถอยไปอยู่หลบหลังอนุทินเลยครับ อนุทินทำไงอ่ะ จะเป็นคนที่ไม่ดีก็อะไรอยู่จะไปซ้ำเติมก็ไม่ได้คนก็ด่าอีกนะครับก็เลยต้องตั้งลูกพี่มันครับก็คือต้องตั้งแป้งไปดูแลแป้น นะฮะพอพลาดมาแล้วน้ำมาแรงครับเอาไม่อยู่ครับทีนี้ครับก็ต้องไปหลบหลังครับ ทีนี้ก็ต้องทำไงอ่ะอนุทินก็รู้ครับว่าแป้งแป้งเป็นแป้งก็มีประวัติที่ไม่ดีอยู่แล้ว อ่ามึงเป็นลูกน้องกันใช่ไหมคุยกันรู้เรื่องใช่ไหมงั้นเอาแป้งไปดูแลแป้นหน่อย จบปุ๊บครับทีนี้ชิบหายทั้งคู่เลยครับทั้งแป้งทั้งแป้นครับทีนี้โอ้ตื่นมาครับนะฮะตื่นมาตีห้าน้ำขึ้นถึงปลายเท้า ไม่รู้จะตกใจอะไรก่อนครับตกใจน้ำหรือตกใจนายกแป้นที่หายไปแล้ว ชาวบ้านเชื่อนายกแป้นกันจนนอนสบายใจไม่ตื่นครับ นะฮะ วิธีการเคลียร์ง่ายๆครับอนุทินรู้ว่าเลือกตั้งครั้งหน้ากูก็ไม่อยากได้แป้งครับ แต่ต้องเอาแป้งมาประสานงานเอาไว้คืออะไรแป้งหนึ่งแป้งเป็นหมู่บ้านกระสุนตก มีอะไรก็ให้แป้งมันฉะไปกับไอซ์รัชนก นะฮะกับพรรคส้มให้มันฉะไป นะครับมีนักเลงอีกคนนึงคือไผ่ลิกก็ให้จัดการไป วิธีเคลียร์ก็คืออามึงคุยกันแล้วประจวบเหมาะพอดีเลยอ่าแป้งกับแป้นเป็นพี่น้องกันอ่ามึงลุยกันเองเลยสองคน นะฮะ จบท้ายด้วยการที่อะไรครับไม่ว่าใครจะแพ้ชนะอะไรก็แล้วแต่คนด่าธรรมนัสไหมคนด่าแป้งคนด่าแป้นอนุทินมาเป็นพระเอกเลยครับ เดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง <coughs> โอ้โหคะแนนสงสารเท่ ชาวบ้านหาดใหญ่ ไม่ใช่คนเกลียดอนุทินนะครับ ชาวบ้านหาดใหญ่รู้ดีครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับเพราะนั้นชาวบ้านหาดใหญ่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทำไมพรรคส้มถึงไม่กล้าที่จะรีบ รีบเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย ถึงถอนที่จะไม่อภิปรายซักฟอกเพราะอะไรเพราะรู้ว่าในความเป็นจริงที่ไม่ได้ออกมาทางข่าวเนี่ยคืออนุทินก็ยังแข็งอยู่ในภาคใต้ นะ สักพักเออสักพักแป้งมาบอกว่าผมไม่เคยคุยครับ แป้งบอกชิบหายแล้ว ชิบหายเลยกูนะฮะกูจะโกรธอนุทินก็ไม่ได้นะฮะเออตอนแรกคิดว่าโยนกูไปเป็นฮีโร่ชิบหายตอนนี้โดนดักกว่าเดิมอีก และห้าวอีกห้าวไปด่าทหารอีกนี้ โอ้โหแป้งกับแป้นนี่พอกันเลยอวดเก่งชิบหายเลยนะฮะคือคือคือธรรมนัสก็ทำงานหนักผมไม่ได้ว่าอะไรนะส่วนความดีของแกก็มี นะฮะแต่แกบางทีเนี่ยเข้าใจไหมฮะว่าแกด้วยความเป็นสันดานนักเลงเก่า ผู้มีอิทธิพล นะฮะก็เลยแบบโชว์พาวโชว์ power นะฮะฉะแม่งทุกคนนะฮะด่าทหารอะไรเงี้ยซึ่ง ซึ่งกลายเป็นว่าแม่งเนี่ยคือนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับด้วยความเป็นสปิริตคืออะไรครับนะฮะ เอาใจแป้งเอาใจลูกน้อง เพราะอนาคตอาจจะเป็นศัตรูได้แต่ไม่เป็นไรเราไม่ถมถุยกันเพราะอนุทินยึดมั่นในแนวทางลุงตู่คืออะไรคือไม่ด้อยค่าใคร ไม่ด้อยค่าใครไม่ว่าใครกูรับจบเองขอโทษแม่ง <coughs> หลังจากน้ำท่วมมาก็มีนักวิชาการต่างๆที่อวดรู้อวดฉลาดเยอะแยะมากมายขอบคุณมากๆครับครับพี่ แอล จี ที วี ขอบคุณมากๆ <coughs> พี่ แอล จี ขอบคุณมากๆนะครับผมนะฮะ พี่ดอมขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่ support ช่องนี้นะครับผมนะฮะขอให้เจริญเจริญนะครับผมนะฮะ เรามาต่อนะครับ <coughs> มีนักวิชาการอวดรู้อวดฉลาดโดยเฉพาะใกล้จะหาเสียงแล้ว ด็อกเตอร์เอเฮ้ยคุณกบ คุณด่าแต่ด็อกเตอร์เอเดียวเลยไม่ด่าละ คือเขาให้สัมภาษณ์นะครับว่ารัฐบาลเนี่ย บริหารจัดการน้ำท่วมไร้ความรู้มาก คือผมเนี่ยเบื่อกับนักการเมืองสไตล์ชัชชาติ สไตล์ด็อกเตอร์เอสไตล์นักวิชาการที่อวดเก่งอวดฉลาดเดินไปพูดไปไปดูงานต่างประเทศนู่นนั่นผมโคตรเบื่อเลย นะฮะ ดูเหมือนดีดูเหมือนภาพลักษณ์ต่างๆแม่งดีแต่ว่า มึงเก่งตอนน้ำลดอะนะฮะ คือผมถึงบอกไงว่าสุดท้ายแล้วผมยึดที่จุดสูงสุดคือผมยึดในโครงการแนวทาง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่บอกไว้หมดแล้วผมจึงเห็นนักวิชาการพวกนี้ที่พูดดูเหมือนดีทุกอย่างแล้วผมแบบสะอิดสะเอียนอะ <coughs> ชัชชาติอย่างเงี้ย เอ๊ะไม่ต่างกันเลย คุณไม่เชื่อคุณคอยดูนะ นะผมบอกแล้วผมผมด่าใครเนี่ย F F I ผมไม่ได้บอกว่าดอกเตอร์เอเป็นคนไม่ดีนะครับแต่ผมเบื่อสไตล์การทำงานแบบเนี้ยนักวิชาการจบนอกนู่นนี่นั่นต่างๆมาโคตรเบื่อเลยแล้วก็พูดดูเหมือนแบบโอ้โหรู้ว่าเป็นเขาก็รู้ แต่เวลาไปแก้จริงๆผังเมืองอย่างเงี้ยมึงยอมไหมล่ะ ถ้าสมมติว่าชัชชาติอ่าอย่างอนุทินพูดอย่างเงี้ย อนุทินบอกว่าต้องทบทวนถึงความเจริญที่เกิดขึ้น เพราะว่าพื้นที่ต่างๆมันไปสร้างทับที่เก็บน้ำทั้งนั้นเลย คนแม่งด่าอนุทินเลย มึงอย่ามาอ้างนู่นก็มันจริงๆมึงไปสร้างผังเมืองกันมึงไปสร้างทับที่ลุ่ม ทับที่หนอง แล้วมันไม่มีที่เก็บน้ำแล้วมึงก็รู้ว่าหาดใหญ่เป็นแอ่งรู้รู้ นี่ไงถึงบอกว่าสุดท้ายแล้วคืออะไร สุดท้ายแล้วเมื่อคุยกันแล้วไม่ไป คิดว่ามันไม่ท่วมก็ต้องให้ธรรมชาติสร้างบทเรียนสั่งสอนในสิ่งที่เกิดขึ้นจะได้เรียนรู้กันไปว่า สุดท้ายแล้วมึงจะย้ายหรือไม่ย้าย นะฮะ ดรใช่ครับผมกวดเก่งมากเลยจวกรัฐบาลบริหารจัดการน้ำท่วมไร้ความรู้ด้วยนั่น มึงเก่งนะก่อ สิ่งที่มึงพูดมาเนี่ยกูบอกให้เลยนะเป็นโมเดลที่มึงก็ยังไม่เคยทำ ทุกคนน่ะพิธาก็เหมือนกัน พูดเหมือนเก่งนะนะเหมือนฉลาดเลยนะแต่ทุกคนแม่งมีเหมือนกันหมดคือไม่เคยทำไม่เคยทำครับแต่ไปก๊อปต่างประเทศมาว่าต่างประเทศทำแล้วเป็นอย่างนี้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 แต่บริบท ทั้งชุมชนทั้งสภาวะแวดล้อมทั้งนิสัยคนไทย มึงคิดว่าคนไทยจะยอมเหรอ สมมุติว่าถ้าผมไปบอกว่าเฮ้ยไอ้บ้านจัดสรรที่มันสร้างอยู่บนพื้นที่ลุ่มเนี่ยมึงรื้อถอนออกไปได้ไหมเดี๋ยวรัฐบาลให้ค่าชดเชยมันไม่เอาหรอกมันไม่มีใครย้ายหรอก นะฮะ ผังเมืองกรุงทงกรุงเทพผมจะบอกให้นี่เขาถึงไปเตรียมเมืองหลวงใหม่เนี่ย ที่ผมเรียกว่า Smart City อี อี ซี อู่ตะเภาที่เป็นเมกะโปรเจกต์ที่ขึ้นมาเนี่ย ชลบุรีระยองจะเป็นเมืองหลวงจะ standby เมืองหลวงใหม่ที่เกิดขึ้นและตรงนั้นจะรับน้ำท่วมทุกอย่างไว้เป็นระบบ เพราะอะไรเพราะกรุงเทพก็ขยายไม่ได้แล้วแออัดแล้ว นะครับ <coughs> ไปบอกให้ย้ายมันก็ไม่ย้ายอีก นะฮะซึ่งจริงๆตรงนั้นนะเป็นเป็นที่รับน้ำต่างๆได้เยอะแยะมากมายที่เขาแต่นั่นแหละครับสุดท้ายก็ต้องก็ต้องตามที่ผมได้พูดไปแล้วอนุทินก็ไปพูด อนุทินพูดหลังผมนะครับ เพราะผมพูดก่อนนะครับว่าความเจริญที่เกิดขึ้นเนี่ย นี่แหละคือความเจริญที่เกิดขึ้น ที่สุดท้ายแล้ว นั่นแหละฮะคำพูดกูเนี่ยไม่รู้เป็นไรพูดพูดอยู่แล้วแม่งชอบมีคนเอาไปพูดงงมาก แต่ผมไม่ได้เป็นคนมาก่อนการนะครับเพราะว่าคนที่มาก่อนการมีคนเดียวก็คืออยู่บ้านพระกะทิ ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่มีความจริงเพียงหนึ่งเดียวเพราะว่าผมเป็นคนที่มีความจริงเพียงหน่อยเดียว <coughs> นะฮะ แต่คุณอนุทินก็รู้จักผมนะครับ นะฮะ แต่ผมก็รู้จักคุณอนุทินนะครับนะฮะ เอ๊ะหรือว่าเขาไม่รู้จักวะ แต่ผมมารู้จักคุณอนุทินแต่คุณอนุทินไม่น่าจะรู้จักผม <coughs> ผมรู้จักหมดแหละฮะผมรู้จักหมดแล้วครับนะฮะผมรู้จักยันยันยันเบื้องบนนะฮะแต่ว่าเขาไม่รู้จักผม นะฮะ ไม่ได้ผมไม่ได้มีวงนงวงในใดทั้งสิ้นนะครับนะเออเริ่มสับสนแล้วคือผมรู้จักเขาแต่เขาไม่รู้จักผมแค่นั้นเองจบ นะฮะก็นั่นแหละนะครับถึงบอกว่า มันต้องให้ธรรมชาติสั่งสอนคือคือทุกสิ่งทุกอย่างอะพี่ บางอย่างมันก็ต้องปล่อยให้มันชิบหาย นะครับแต่ เนี่ยพูดก็ไม่ได้อีกเนี่ยมันมีดราม่าอีก <coughs> นะฮะ บางอย่างมันก็ต้องให้ธรรมชาติได้สั่งสอนได้เรียนรู้จะได้รู้ว่ามึงควรจะต้องมีพื้นที่ รับน้ำควรจะต้องมีพื้นที่ในการ กักเก็บน้ำไม่งั้นมึงก็ชิบหายทุกวันเนี้ยนะฮะ แก้ไม่ได้ <coughs> นะครับ <coughs> แล้วก็ต้องจะมีนักวิชาการแม่งอวดเก่งอย่างเงี้ยทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งแต่ก็ไม่เคยมีใครมาเสนอแนะนะ นะก็รอน้ำท่วมแล้วก็มาอวดเก่งรัฐบาลไร้ศักยภาพไร้ความรู้นู่นนี่นั่นโถเอ เอยังไม่เคยทำอะไรเลย เอก็ไม่ต่างจากพิธาท่องตำรามาพูด <coughs> โมเดลนู้นโมเดลนี้โมเดลนั้นดูอย่างไอ้ทอนนี่ไฮเปอร์ลูปอย่างเงี้ยเป็นไงอ่ะ มึงไม่ต้องห่วงหรอก ความเจริญอ่ะมึงให้เขาเจริญไปก่อน ไอ้อะไรที่มันมาใหม่ๆอย่าเพิ่งไปรีบให้เขาทดลองใช้กันไปก่อนให้เขาทำจนชิบหายไปก่อนให้เขาทำจนเสถียรไปก่อนแล้วเราค่อยใช้ตามทำไมมึงต้องนำหน้าเขาตลอดงงเพื่ออะไรอ่ะ กระบวนการไปรับตังในบ้านในบ้านจันทร์บ้านอังคารบ้านวันพุธนะฮะอะไรเงี้ยนะครับผมมาเพื่อมาทำพรรคอะไรเงี้ยนะครับผมนะฮะเออมีคนข้างกายนะที่มี something กันอะไรบางอย่างก็ไม่รู้เนี่ยนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็เลย ก็เลยโอเค confirm ด่าได้พอด่าปุ๊บทัวร์แม่งมาเลยทีนี้ คือคือก็แล้วแต่นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเมื่อเขาไม่ได้ทำงานในรัฐบาลแล้วนะครับเมื่อเขาไม่ได้ทำงานในรัฐบาลแล้ว นะฮะผมก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องไปพูดอะไรถึงเขานะฮะก็ให้เขาทำหน้าที่ของเขาไปในการหาเสียง นะฮะในการช่วยเหลือ หาดยงหาดใหญ่ก็ดีครับก็ช่วยเหลือก็ดีครับไม่ได้มีอะไรครับก็ทำไปแค่นั้นเองนะแต่ผมบอกเลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับอะไรที่ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ นะครับผมยึดในจุดที่สูงที่สุด แค่นั้นเองนะผมเชื่อในจุดที่สูงที่สุดว่า นั่นแหละครับนะฮะโง่โง่เซ่อเชื่อไปครับไม่เคยผิดไม่เคยผิดครับ นะฮะ แค่นั้นเองเดิมพันไปเลย นะฮะ ผมถึงบอกไงผมเป็นคนแรกๆที่พูดด้วยซ้ำว่า ทักษิณไม่ได้มีอำนาจอย่างที่ทุกคนเห็น นะฮะออกมาจากคุกเองอะไรเองก็ดีดูเหมือนมีอำนาจแรงต่างถ้าคนที่ฟังกบมโนก็จะเข้าใจแล้วก็จะสบายใจว่าอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวกำเช็คบินอาจจะรอหน่อยแต่เช็คบินแน่ๆแล้วก็เช็คบินจริงๆเช็คบินจริงๆนะฮะ ขนาด คนใกล้ๆตัวผมอ่ะเขายังไม่เชื่อผมเลย เนี่ยโอ้ยทักษิณมีอำนาจใหญ่โตนู่นเอาไม่อยู่แล้วผมไม่เชื่อหรอกครับเอาไม่อยู่อ่ะ นะครับนะฮะแล้วก็นั่นแหละครับผมนะฮะก็เนี่ยพรรคแดงมันยังมาบ้าบอคอแตกกันอยู่เลยเรื่องของอะไรอ่ะจตุรนต์ฉายแสงเนี่ย นะครับมาบอกว่าอะไรเนี่ยนะฮะจี้ส่งคำถามประชามติ นะฮะ <coughs> วันยุบสภาเร็วอาจจะไม่ทันวันเลือกตั้ง นี่ยังมาบ้ากันเรื่องทำประชามตินะฮะแล้วต้องใช้เงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านนะครับที่จะใช้ทำประชามตินะฮะมึงเอา หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านเนี่ยนะครับไปช่วยชาวบ้านน้ำท่วมฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่ไม่ดีกว่าหรอครับ มานั่งปัญญาอ่อนกับเรื่องพวกนี้นะฮะ